ครับ
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านสู่ช่องพี่ดอนน้องเดฟแฟมิลี่นะคะ วันนี้จะตามพี่ดอนเข้าป่าหาเห็ดกันนะคะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะคะ ก็ต้องตามนะคะ แล้วก็มาลุ้นด้วยกันนะคะ FC นะคะ เข้าป่าหาเห็ดนะคะ ก็จะรกนะคะ เริ่มหานะคะ เข้ามาถึงป่าก็เริ่มหาเห็ดกันแล้วนะคะ
โอ้นี่เห็ดนี่เห็ด
เห็นเห็ดแล้วนะคะนี่ วันนี้เจอเห็ดแล้ว
โอ้โหเห็ด
เห็นเห็ดแล้วนะคะ
เต่านะครับผมเนี่ย
สิเลย ขออนุญาตถ่ายรูปก่อนนะคะ ก่อนที่จะเก็บนะคะ
โอ้ดอกใหญ่เลย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นดอกใหญ่มากนะคะ หนึ่งดอก สองดอก สามดอกนะคะ เดี๋ยวก็มาตรงนี้สี่ดอกนะคะ เริ่มเก็บได้นะคะ วันนี้มากับแม่ผู้ใหญ่หน้าตาจะบูดบึ้งนะคะ หน้าตาไม่รับแขกเลยนะคะ หรือว่าถ้าแม่ผู้ใหญ่ไม่ได้มานะคะ บางครั้งได้ยินเสียงร้องเพลงด้วยนะคะ จะประมาณนี้หรือเปล่านะคะ
รู้นะครับ ว่าเห็ด ก็ ค่ำแล้วก็อยากจะมานะครับ
หนึ่งดอกนะคะ ไม่ได้ค่ำไม่ได้อะไรนะคะ จากดอกแล้ว
สาม
สามดอกนะคะ สามดอกนะคะ
ดอกสี่
สามดอกแล้ว ดอกที่สี่นะคะ อวบมากนะคะ ว้าวเลยนะคะ ตื่นเต้นดีใจ โอ้โหนะคะ
เร็วเฮ้ยเฮ้ยเร็ว
เสียงนะคะ เสียงนะคะ ต้องตามไปก่อนไปดูนะคะ มีเสียงนะคะ แต่แม่ผู้ใหญ่ไม่ค่อยเห็นนะคะ สายตาไม่ค่อยดีนะคะ ไม่ชัดด้วยนะคะ สายตาแม่ผู้ใหญ่ เดี๋ยวนะคะ ต้องดูก่อนนะคะ ว่ามี
โอ
กี่ดอก้นะคะหนึ่งสอง
เยอะเลย 1 2 3 4เยอะเลย
สามนะคะ นี่นะคะ
เยอะเลยครับออกเยอะเลย
ออกเยอะเลยนะคะ
โอ้โห บอกว่า ดอกจะโตแล้วนะครับถ้าไม่หาก็
โตแล้วนะคะโตแล้วนะคะ ถ้ามาช้ากว่านี้น่าจะบานนะคะ
คงจะบานมากเลย
ดอก สามดอกน่าจะเต็มตะกร้านะคะ
เอาละนะ
สามดอกเต็มก็ยังค่ะถ้ามาช้ากว่านี้เอาเลย นะคะ วันนี้ดีใจได้มาเก็บเห็ดนะคะ ว้าวเลยนะคะ ว้าวเลยว้าวเลย แต่ว่าคนบางคนน่าจะไม่ว้าวด้วยนะคะ
ว้าวเก็บบ่อยแลู้ว
ด ที่หน้าตาก็รู้นะคะ
เก็บบ่อยแล้วนะครับผม
เอาเสื้อเลิศเสื้อกระอย่างโลดนะเก็บเอาโลด
ก็ ไม่อยากจะ เก็บเท่าไหร่หรอก
โอ้ย ว่ามันไม่เยอะเก็บ
ไม่อยากจะเก็บเท่าไหร่เพราะเก็บบ่อยนะครับผมเก็บคนเดียวแล้วก็คงจะ มิดก็ยังไงก็เก็บได้เก็บคนเดียวตลอด
โอ้โห บอกว่าได้เก็บคนเดียวตลอดนะคะ ไม่เชื่อนะคะ ดูนะคะ ให้ดูนะคะ เห็ดนะคะ
นี่ครับสวยๆเลยครับโอ้โห
จะสวยๆเลยนะคะ
ก็เห็นเมื่อวานนี้เมื่อคืนเมื่อวานนะบ่
นะคะเดี๋ยวเบื้องเนี่ย ก็จะประมาณนี้แล้วนะคะได้เยอะเหมือนกันนะคะ ดีสิเลยนะตรงนี้ก็มีอีกนะคะ โอ้โหหน้าตาจะบูดแบบนี้มัน ไม่เหมือนดีใจได้เห็นเลยนะคะคิดแล้วนะคะต้องเป็นแบบนี้นะคะ ถ้ามากับแม่ผู้ใหญ่เราจะเป็นแบบนี้เลยทุกครั้งไปนะคะ ถ้ามาคนเดียวน่าจะลองลั่นนะคะ น่าจะลองลั่นป่าแล้วนะคะ นี่เด้นี่เด้นี่ โอ้ย ปลืดกลิ่นมันอันนี้พัด นะคะ พูดหน่อยสิครับ
ไม่พูดหรอกครับเกลียด
แบบนี้ก็มีนะคะ บอกว่าขี้เกียจพูดก็มีนะคะ
ไม่พูดหรอกให้แม่ผู้ใหญ่พูดครับผม
ไม่รู้อะไรนะคะ
พูดแล้วมันจะไม่เข้าไม่ถูก
ได้หลายเลยเด้อค่ะได้จะประมาณนี้แล้วนะคะ น่าจะเจออีกแล้วเดี๋ยวเก็บอย่างเดียวนะคะไม่รอเลยนะคะ ตัวดอกใหญ่แต่อันนี้ นะคะดอกใหญ่มาก นั่งพับเพียบเลยนะคะในการเก็บเห็ดนะคะ ดูท่าพี่ดอนเก็บเห็ดนะคะทุกท่านนะคะ นั่งพับเพียบนะคะ เด็กเห็ดก็จะมีดอกเล็กดอกใหญ่นะคะ มันจะเกิด ไม่พร้อมกันเท่าไหร่นะคะ โอ้โห ดอกจะเท่าบานเท่าหน้าแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูที่ ตะกร้านะคะ
ไปล้างนะครับ เราต้องเอาไปล้าง
เก็บแล้วต้องไปล้างนะคะยุงก็จะเยอะนะคะ เยอะมากนะคะดีใจได้เห็ดเยอะวันนี้ ตุย ก็จะเต็มตะกร้าแล้วนะคะจะเต็มกระยังแล้วเต็มกระยังแม่ผู้ใหญ่แล้วเด้อค่ะมันนี้นะ โอ้โห โอ้นะคะ ดูท่าด้วยนั่งพับเพียบในการเก็บเห็ดนะคะ
นี่โอ้โหเยอะเลยครับผม หมดหรือยัง
ยุงเยอะแต่ ตามเรื่อยๆนะคะ ตามอย่างเดียวนะคะ
โอ้นี่ครับอีกหมู่หนึ่งนี่
บอกว่าเจออีกหมู่แล้วนะคะ ว้าวเลยยิ่งว้าวนะคะ ดอกเล็กดอกใหญ่มีหมดนะคะ ดีใจ คือมีร้องเพลงแน่ดีจือ
มาเก็บบ่อยแล้ว
โอ้โหบอกว่าเก็บบ่อยแล้วนะคะ
เก็บบ่อยก็จะชินแล้วนะครับ
โอ้โหไม่ร้องเพลงเลยนะคะเก็บบ่อย
ไม่ร้องหรอกเพราะ
ร้องแน่
กินแต่เห็ดแล้วน่าจะเป็นเห็ดแล้ว
โอ้เขาไม่ได้เฮากิน
น่าจะเป็นเห็ดอยู่แล้วครับนี่
ร้องได้กว่าได้เป็น เพลงก็ต้องได้ร้องเลยเนาะ
ไม่มีอารมณ์ล้อหรอก
เอาได้เฮ็ดลายวันนี้เพราะว่าไม่ได้อารมณ์ร้อง
ไม่ร้องหรอกเพราะยุงเยอะ
ยุ่งเยอะหลายยายุ่งแล้ว
โอ้โหเต็มตะกร้าเลยครับเนี่ย
โต เต็มตะกร้าแล้วนะคะเต็มก็ยังแล้วค่ะ
โอ้โหสุดยอดนะฮะ วันนี้ก็จะหมานนะครับ
หวานมื้อนี้หมาน
แม่ผู้ใหญ่มาก็จะหมานอยู่แต่ว่าผมก็จะชินแล้วนะครับผมจะไม่ตื่นเต้นเท่าไหร่หรอก
โอ้โหแม่ผู้ใหญ่หมาน หรือว่าจะ ไม่ตื่นเต้นนะคะมากับแม่ผู้ใหญ่ไม่ตื่นเต้นนะคะ
แต่ว่าจะสะออนหน่อยเอาเผ็ด
สะออน
โอ้โห
ขอดูนะคะ สะออนไหมคะ
ถ้าผมไปเก็บ
ทุกท่านนะคะ
ก็คงจะไม่ใช้ตะกร้านะครับผมก็จะใช้ถุงพลาสติกใส่
ใส่หรือ เอาใส่ถุงเขาอนุรักษ์นะจ๊ะ
นี่แม่ผู้ใหญ่มาหา ด้วยนะครับก็เลยได้ใช้กระหยังตะกร้า
เราจ้องเราไม่จ้องไม่ใช้ถุงนะคะ
โอ้โหแล้วครับกระหยังเลย
เต็มตะกร้าแล้วนะคะ
อวบๆอย่างเลยนะครับเนี่ย
หูเลาะขึ้นไปทั้งเทิงผู้ เลาะขึ้นไปทั้งเทิงผู้ เคยออกอยู่ตะเกากัน ไปทั้งเทิง ตามพี่ดอนนะคะ เผื่อจะได้อีกหมู่หนึ่งนะคะ เรื่อยๆนะคะไม่รู้เครียดอะไรนะคะ โยนทำให้เห็ดตกจาก อย่างแล้วตอนนี้นะคะแบบนี้เลย ไม่รู้ว่าเพื่อนเครียดอีหยังเด้อนี่เด้อเครียดหรือเด้ เครียดที่ได้มากับแม่ใหญ่หรือเปล่านะคะ
ต้องใส่ถุงพลาสติกนะครับ
โอ้เนาะ
ถ้าใส่กระยางก็ไม่เคยจะ
ไม่รู้นะคะทำเห็ดหล่นนะคะขาก็ไปทางนะคะนี่ก็ไปทางนะคะ เสียดายเห็ด นะคะ พี่ดอนบอกให้แม่ผู้ใหญ่ฮะโอ้เจอแล้วนะคะ เจออีกแล้วมาเก็บนะคะมีกิ้งกือด้วยนะคะเดี๋ยวมันจะแอบมากินเห็ดหรือเปล่านะคะ กิ้งกือนะคะ มีตรงนี้ก็มีนะคะ น่าจะแทะแล้วนะคะประมาณนี้หรือเปล่านะคะ นี่นะคะมีร่องรอยนะ มีรอยแทะแล้วนะคะ สำหรับกิ้งกือนะคะเห็ดก็จะเป็น อาหาร
เจออีกแล้วนะครับ
ของโอ้โหมา ว้าวว้าวว้าวนี่
โอ้โห
มาเอาเร็ว
ได้หมู่หนึ่งนะครับ ที่นี่ก็จะ
นี่นะคะ
เคยออกบ่อยนะครับ
เห็ดส่วนมากก็จะออกตามใกล้ๆร่องน้ำลำธารนะคะ ตามไม่ทันนะคะถ้าจะให้ถ่ายแวบนึงเดี๋ยวก็รอเวียนหัวนะคะก็เลยตามพี่ดอนไม่ทันนะคะเดี๋ยวจะนิ่งไว้เฉพาะตรงนี้นะคะ นี่นะคะไม่รู้รีบอะไรนักหนานะคะดูท่าดูทางนะคะ รีบมากนะคะ บุงกืออุ้ยนั่น ไปแล้วไปแล้วนะคะ กิ้งกือนะคะ
รีบเลยยุงเยอะ
รีบยุงเยอะก็มียากันยุงอยู่นะคะ
โอ้
ว้าวนะคะ ได้เต็มตะกร้าแล้วนะคะ วันนี้นะคะ
เยอะ
เยอะนะคะ ไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่าเข้าป่าทั้งทีนะคะ ก็ต้องตามหาเห็ดเรื่อยๆนะคะ เจอหรือ
เฮ็ดพอดีนี่นะ
เจออีกแล้วนะคะ ให้ดูหน่อยนะคะ อ๋อเป็นเห็ดผึ้งข้าวนะคะ โอ้โห เห็ดผึ้งข้าวนะคะ หน้าตาจะประมาณนี้นะคะ
เข้า
เห็ดผึ้งข้าวนะคะ เก็บง่ายนะคะ ขามันจะสั้นๆนะคะ เขี่ยใบตองออกนะคะ แล้วก็ ตัดขาทิ้งไว้เพื่อให้มีเชื้อนะคะยุงเยอะนะคะ
ยุงก็เยอะเลยครับ โอ้เห็ดก็ออกดีนะครับผม
นี่ก็ออกดีนะคะ
ช่วงนี้
ฝนไม่ตกนะคะ แต่ว่า นี่ มันออกเป็นหมู่นะเห็ดอันนี้นะนี่มาทางนี้ดูนี่ โอ้ยนี่สะบุงแน่
เอาแน่อ่ะ
โอ้โหบอกว่าเอาแน่อะได้ค่ะ เอาแน่อะว่าผัด เอาไม่ได้แล้วค่ะ เพราะว่ามือนึงมาถือกล้องมือนึงมาเธอถ่าย มันก็เอาไม่ได้แล้วเนาะค่ะ
อยากมีคนช่วยมาเก็บจังเลยครับผมนี่
โอ้โหอยากจะมีคนช่วยมาเก็บนะคะ แม่ผู้ใหญ่ไม่ได้ช่วยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ มีหน้านะคะ ก็จะ ถ้าบ้านไม่จะเรียกหลอยนะคะหลอยมาตลอด นะคะ ไม่รู้ว่าหลอยไปกับใครหรือเปล่านะคะ ไม่เชื่อแล้วนะคะ
โอ้เต็มแล้วนี่
เต็มแล้ว เต็มแล้วก็บ่นนะคะ เต็มแล้วก็บ่นนี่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 
โอ้
มองนี้ก็ได้นี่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 
จ้าคุณเหลือ
เอาจ้าผลืออีนี่นะคะ แอบอยู่ตรงนี้นะคะ
เยอะเลย
แอบอยู่ตรงนี้นะคะ ดอกใหญ่มากนะคะ
มาเก็บช่วยทีครับใครอยากมาเก็บก็มาเก็บด้วยท
จะเป็นเห็ ดผึ้งข้าวีนะคะ มาช่วยพี่ดอนเก็บเห็ดหน่อยค่ะ ทุกท่านนะคะ จะได้ไปแกงนะคะ ให้ดูนะคะ วันนี้ นี่งามเลยดอกนี้นั่น จะโอเคแล้วนะคะ โอ้โหทำเอาแรงมากนะคะรุนแรงมากนะคะ เดี๋ยวมันก็ หักกันพอดีนะคะ ตัดระบบขามันนะ ให้ดูประมาณนี้นะคะสำหรับการเก็บเห็ดวันนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะสำหรับคลิปนี้ดีใจมากนะคะ แต่บางคนใครบางคนดูสีหน้าก็รู้นะคะ ไม่พอใจนะคะ ดูนะคะ ไม่พอใจเป็นอย่างยิ่งนะคะ ขนาดได้เห็ดเยอะขนาดนี้นะคะ
เห็ดก็เก็บคนเดียวนะครับผม
เห็ดก็เก็บคนเดียว
มี มาเหมือนกับว่าเราเก็บ้คนเดียว
โอ ย บ่นนะคะ ถ้าให้ถ่ายคลิปก็บอกว่ามือไม่นิ่ง มือไม่นิ่งนะคะอะไรอะไรก็บ่นนะคะ
โอ้โห นี่ว่าเก็บคนเดียวเหมือนเดิม
ค่ะก็สำหรับคลิปนี้นะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ